อ่ะโอเคนะคะ โอเค มาดู ใครจะได้ สวยหรือใครจะได้รางวัลนะคะ ใครจะได้สวยหรือใครจะได้แค่ห่วงเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะครูบอกว่าถ้าเราไม่รู้สูตรคูณใช่ไหมคะ
สวย
ถ้าเราไม่รู้สูตรคูณหรือเราคูณไม่ได้ให้เราเอาไปบวกกันตามจำนวนเช่น 48 ใช่ไหม 48 จำนวนหลักคือ 48 เอาไปบวกกันกี่ครั้งคะ เอาไปบวกกันกี่ครั้ง 4 ครั้ง อ่ะ ครั้งที่ 1 กับครั้งที่ 2 มาค่ะ 48 บวก 48 หมดเวลาหมดคำตอบแล้วคะ หมดแล้วนะ มาดูนะคะว่าใครจะถูกดีคำตอบของค่ะ
สวยเด็
ผู้ใดสิสวยผู้ใดสิสวยนะ ไม่เอามาบวกกัน 4 ครั้งไง อ่ะครั้งที่ 1 อันนี้คือครั้งที่ 1 อันนี้คือครั้งที่ 2 8บวก8เป็น 10 ใส่6ทด 1 4บวก4บวก4เป็น8บวกอีก1เป็น 9มาแล้ว ไปแล้วค่ะ 2 ครั้ง ครั้งที่ 2 มา 48 บวกเพิ่ม 48 ค่ะ ปึ๊บ8บวก6เป็น เอา8ไว้ใจ เอานิ้วมา 6 นิ้ว 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 14เอมมี่14ใส่4ทด 1 9บวก1เป็น 9บวก1เป็น 10บวกอีก4เป็น
11 12 13 14
เป็น 14ไปแล้ว อันนี้คือครั้งที่ 3 นะคะ ครั้งสุดท้ายคือครั้งที่ 4 อันนี้ 48 ครั้งที่ 3 อันนี้ครั้งที่ 1 อันนี้ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3ครั้งสุดท้ายคือครั้งที่ 4 เราต้องบวกกัน4 ครั้ง เอา 48 มาบวกเพิ่ม เราจะได้คำตอบแล้วนะคะ ได้คำตอบแล้ว8บวก4เป็น 12 ใส่2ทด 1 4บวก4เป็น บวก1เป็น 9 1มีตัวบวกไหมทำยังไง192อยู่ไหนคำตอบคำตอบที่ถูกต้องคือ น้ำอิงปรบมือให้เพื่อนหน่อย น้ำอิงเข้ามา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  น้ำอิงน้ำอิงเอาอะไรคะ เลือกเอาเลยลูกหรือว่า
สวยเด็ก
อ่ะมีคำตอบใครบ้างในนี้ยกมือหน่อย
แม่
อ่ะยกมือมา ยกมือมาแล้วทำอย่างนี้ พร้อมที่จะสวยหรือยังคะ Are you ready? อ่ะมาค่ะมาเข้าแถวตรงนี้ค่ะคนสวยคนสวยเข้ามาอย่าวิ่งอย่าวิ่งอ่ะคนสวยอ่ะมานี่มานี่มาข้างหน้ามาข้างหน้าอ่ะยืนต่อกันไปนู่นต่อกันไปนู่นอ่ะต่อกันไปนู่นอ่ะคนสวยมาคนสวยมา Are you ready?
เย้เย้ผู้ค้าให้เป็นเดี๋ยวกระเทยอีกแล้วโอ้ย
No, no, no.
เขาไปได้ตอบ
Today we will
แย่งเป้าเลยว่าผู้ค้าแค่กระตอบ
today we are a beautiful person. Okay?
ผู้หญิงที่ตอบไม่ได้
Okay? Put your hands up and do like this. Do like this. Do like this.
กระโดดไม่ได้
Oh, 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 oh. เอ้ย Put your hands up. Put like this. Put ยกมือขึ้น Do like me. Just do one hand, one hand. ข้างเดียว One. Okay? Okay, close your eyes. Close your eyes. Your eyes. Close your eyes. Hey, close your eyes.
Close your eye.
หลับตา
Close your eye.
Okay. Just only one, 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 one hand. It's not two. Right? Okay. No, one, one. Like this.
อะไรบักแป๊ก
เดี๋ยวเกมที่สองจะได้เยอะกว่านี้ เดี๋ยวจะได้เยอะกว่านี้
เดี๋ยวจะไทยได้หลายบ่
ใครให้ทาลงอ่ะ ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าอะไรสวยๆโอเค
No, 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 no. นี่นะของหนูนิดเดียว
ทำไมน้อยจังเลยอ่ะเป่าผิดก็ได้
ของผม
อ่ะโอเค open your eyes. Open your eyes. ลืมตาได้ โอเค open your eyes. Put it on your face. Okay, put it on your face. อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยสำหรับคนไม่กล้าตอบ ถ้าเราไม่ได้รางวัลเราก็ต้องเป็นคนสวยนะลูกค่ะถึงคำตอบเราไม่ถูกแต่เราจะสวยนะคะเฮ็ดเป็นร่างสวย
พี่บอกมันก็ต้องเห็นภาพแบบนี้ด้วยอ่ะ
ไม่ทาให้หน้านวลไปเลยอ่ะทาให้หน้านวลไปเลยไม่ได้กินข้าวแบบนี้นะ
หนูจะให้มัน